สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง ไม่ว่าที่ไหนยังไงก็มีเพื่อน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
สวัสดีครับ ผมแมทธิวดีนครับ และนี่คือรายการ ThaiFootballRepublic สำหรับวันนี้ครับเรายังอยู่ที่บริษัทไทยลีกจำกัดนะครับ และเราจะมาพูดถึง topic สุดฮิตที่แฟนบอลไทยหลายคนยังคาใจอยู่ครับ นั่นคือคำถามที่ว่าทำไมไทยลีกของเราครับ ต้องเปลี่ยนจากการแข่งขันแบบจบภายในปี มาเป็นการแข่งขันแบบจบข้ามปีเหมือนลีกในยุโรปกันครับ แนวคิดในการจัดปฏิทินแบบนี้คืออะไร วันนี้เรามาถามผู้รู้กันครับ เชิญครับ อย่างที่ทราบกันว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งวงการลูกหนังครับ เช่นเดียวกับไทยลีกที่ได้รับผลกระทบจนต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป ซึ่งการว่างเว้นของเกมลูกหนังนี้ทำให้หลายสโมสรต้องขาดรายได้ครับ บริษัทไทยลีกในฐานะผู้จัดการแข่งขันจึงต้องหาทางออกท่ามกลางวิกฤตให้พวกเขา เพื่อให้ฟุตบอลไทยประคับประคองไปได้ และตอนนี้ผมอยู่กับคุณไพลิศต้านไพรีนะครับ หัวหน้าฝ่ายจัดการแข่งขันสำหรับไทยลีกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม็กครับ
แน่นอนครับแฟนบอลไทยมีคำถามหลายคำถามนะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ทุกคนอยากรู้นะครับว่าทำไมไทยลีกของเราต้องเปลี่ยนมาจัดแบบข้ามปีครับ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าก็อย่างที่เราทราบกันว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้กิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักไปนะครับฟุตบอลก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ต้องหยุดการดำเนินการแข่งขันนะครับโดยนโยบายของท่านพลตำรวจเอกสมยศนะครับท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย ท่านก็ได้ มีความคิดนะครับมีวิสัยทัศน์ว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคในช่วงนั้นเนี่ย มีความรุนแรงและน่ากลัวแล้วเรายังไม่รู้ที่มาที่ไปก็ ท่านก็สั่งให้ดำเนินการหยุดพักการแข่งขันเป็นการชั่วคราวไปก่อนนะครับและต่อมาเนี่ยทางภาครัฐเองเนี่ยทางรัฐบาลก็ประกาศ หยุดกิจกรรมนะครับที่เราเรียกกันว่าล็อกดาวน์ทั้งหมดนะครับ นั่นจึงเป็นที่มาว่าการแข่งขันกีฬาฟุตบอลกิจกรรมอื่นๆเนี่ยได้หยุดการดำเนินการแข่งขันในช่วงนั้น อย่างไรก็ดีนะครับทางสมาคมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ มีการเรียกประชุมกับบรรดาสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดนะครับจนเป็นที่มาถึงการหารือตกลงกันนะครับว่า เอาละ เราจะกลับมาดำเนินการแข่งขันอีกทีนึงเนี่ยเมื่อไหร่ดีซึ่งในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่เมื่อไหร่นะครับ ก็เลยมีการตกลงกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเซต ไว้กันว่าเราจะกลับมาแข่งขันในช่วงเดือนกันยายนแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย การกลับมาแข่งขันนะครับโดยการแข่งขันฤดูกาลปกติก็ต้องเรียนงี้ว่าว่าเรามีสิ่งที่เราเรียกว่า pre-season เมื่อไหร่ที่ก่อนจะกลับมาเปิดการแข่งขันในฤดูกาลปกติเนี่ยโดยมากทีมก็จะต้องมีการเตรียมตัวนะครับเตรียมทีมฝึกซ้อมนะครับอย่างน้อย หกถึงแปด สัปดาห์ ก็ถ้าเราไล่ย้อนกลับมาดูนะครับว่าเราจะกลับมาดำเนินการแข่งขันกันในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยนั่นคือหมายถึงว่าทีมก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับจะกลับมาก็ ต้องมีการซ้อมก่อนก็เป็นในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาเป็นต้นอย่างนี้นะครับจึง กำหนดไว้ว่าเดือนกันยายนเนี่ยเราจะกลับมาแข่งขันได้ซึ่งจะดำเนินการแข่งขันไปตลอดทั้งฤดูกาลจนจบเนี่ยก็จะไปจบอยู่ที่สักประมาณเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อย่างไรก็ดีนะครับเราก็มีการศึกษานะครับ ดูรูปแบบของลีกอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเกาหลี ทางญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งทางในลีกยุโรปนะครับเพื่อ ที่เราจะนำมาศึกษาแต่ว่าเราไม่ได้นำมาใช้ทั้งหมดทีเดียวเราก็นำมาเทียบเคียงให้เหมาะสมกับ วัฒนธรรมของเรานะครับสภาพแวดล้อมของเรานะครับแล้วเราก็กำหนดเป็นระเบียบที่สำคัญนะครับ เรามีการกำหนดว่าในการกลับมาแข่งขันเนี่ยนักกีฬาทุกคนต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเพื่อให้มีความมั่นใจว่าในการแข่งขันนักกีฬาที่กลับมาแข่งทั้งหมดเนี่ยจะ ปลอดจากโรคนะครับปราศจากจากเชื้อโควิดแล้วก็ดำเนินการกลับมาแข่งขันได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเรายังไม่สามารถดำเนินการแข่งขันได้เร็วกว่าที่ควรนะครับและก็สุดท้ายนะครับ นักกีฬาต่างชาติแน่นอนว่าลีกที่สนุกนะครับก็ต้องมีนักกีฬาต่างชาติเข้ามาเติมสีสัน ซึ่งณตอนนี้เนี่ยนักกีฬาต่างชาติก็เริ่มเพิ่งจะทยอยเดินทางเข้าประเทศไทยได้แล้วก็ยังต้องมีการกักตัวนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยทำให้ไทม์ไลน์หรือช่วงระยะเวลาในการกลับมาดำเนินการแข่งขันได้เนี่ยก็คงต้องเป็นในช่วงเดือนกันยายนอย่างที่วางไว้แล้วครับ
แต่ตอนนี้ผมอยู่กับคุณโลเรนโซ ฟอฟี่นะครับหัวหน้าฝ่ายใบอนุญาตสโมสรนะครับอยากจะถามถึงการแข่งขันไทยลีกที่กำลังจะเริ่มต้นในช่วงกันยายนนี้นะครับเราเห็นว่าทางลีกอื่นๆอย่างเช่นพรีเมียร์ลีกเมื่อกลับมาเตะแล้วจะมีการเร่งให้จบให้เร็วที่สุดก็จะมีการเตะแบบถี่ขึ้นอาจจะทุกสองหรือสามวันไทยลีกเรามีโอกาสทำแบบนี้บ้างไหม
ครับพี่แมทเอ่อผมว่าตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าแบบ ลีกไทยกับลีกเอ่อต่างประเทศเนี่ยบริบทอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างลีกอังกฤษที่พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยครับก็คือเขาเนี่ยเหลือการแข่งขันอาจจะเก้าถึงสิบนัดใช่ไหม
ครับ
ซึ่งมันก็จะเหลือแบบเหมือนที่สุดท้ายแล้ว
อือฮึ
เขา ฮึดไปเตะกันให้จบเนี่ยเตะสามวันทีอีกแป๊บเดียวมันก็จะถึงเส้นชัยละ
ครับ
ของเขาเหมือนวิ่งร้อยเมตรนะครับของเราเนี่ย ไทยลีกเราเหลือประมาณยี่สิบหกนัดถ้าเป็นไทยลีกสองก็สามสิบนัดซึ่งมันก็เหมือนเรากำลังจะเริ่มวิ่งฮาล์ฟมาราธอนอยู่มันก็อาจจะแบบฮึดแล้วก็เร่ง
อืม อืม
speed ได้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันในบนกระดาษเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันทำได้นะเตะสามทุกๆสามวันเนี่ย
<laughs>
ตั้งแต่กันยาจนถึงธันวาสี่เดือนมันก็ทำได้แต่ว่าถ้าเป็นนักกีฬาใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องของความเหนื่อยล้าอาการบาดเจ็บซึ่งแน่นอนครับก็จะส่งผลถึงคุณภาพของการแข่งขันด้วยครับ
อืม ครับ อืม
นอกจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเตะถี่ๆมันจะเพิ่มโอกาสในเรื่องของการบาดเจ็บ
แน่นอนครับกับการการเลื่อนเตะในครั้งนี้ก็ก็เพราะเหตุของของโควิด สิบเก้า นะครับทุกทุกประเทศทุกลีกก็ต้องเจอกันทั่วโลกอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับลีกไทยของเราอ่ะพอจะเห็นโอกาสดีๆไหมครับจากวิกฤตอย่างนี้
ครับแน่นอนครับผมว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยคือ มันไม่ใช่ว่าสมาคมหรือว่าไทยลีกเรามีธงไว้ว่าจะต้องเตะแบบยุโรปอะไรพวกนี้นะครับแบบ
อือฮึ
คือเราก็ไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราจะต้องเตะแบบนั้นแบบนี้มันมันคือการเราเจอปัญหาใช่ไหมครับอย่างที่แมทพูดคือทุกประเทศเนี่ยเจอเรื่องโควิดกันทั้งนั้นซึ่งสมาคมแล้วก็ไทยลีกเนี่ยเราก็เจอปัญหานี้ทำให้แข่งขันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงได้มีการพูดคุยกับสโมสร
อือฮึ
ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาว่า สถานการณ์เป็นอย่างนี้เราจะทำอย่างไรกันดีเพื่อให้ฟุตบอลไทยเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้มันสามารถที่จะกลับมาแข่งขันได้โดยที่เราไม่ไปเสี่ยงทำให้มันเกิดการระบาดหรือว่าไปทำให้เกิดกระแสที่ไม่ดีต่อฟุตบอลไทย
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับ ทุกๆสโมสรที่เข้าร่วมในวันนั้นก็ สถานการณ์มันก็ยังไม่คลี่คลายว่าเอ๊ะโควิดจะหมดเมื่อไหร่กีฬาจะกลับมาแข่งขันได้เมื่อไหร่มันก็เลยมีข้อคิดเห็นหรือว่าข้อตกลงกันว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราคิดไว้ว่าไปเริ่มเดือนกันยายนแล้วกันซึ่งมันเป็น option ที่ช้าที่สุดละที่เราเตรียมการไว้
อือฮึ
แต่แน่นอนครับเมื่อเราเลื่อนไปถึงเดือนกันยายนเนี่ยมันก็จะจบตามกำหนดการเดิมก็ไม่ได้ใช่ไหมครับทีนี้มันก็เลยต้องมีการเลื่อนออกไปซึ่งเราเลื่อนออกไปเนี่ยก็ไปเลื่อนจนถึงพฤษภาคมก็เลยทำให้การแข่งขันของไทยลีกเนี่ยมันไปตรงกับของยุโรป
ครับ อืม
โดยที่จะบอกว่าเราตั้งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็อาจจะไม่ถูกต้องนะแต่ว่าแน่นอนครับมันก็มีโอกาสในนั้นด้วยคือเอ่อผมคิดว่าแฟนบอลไทยหลายคนเนี่ยก็คงเห็นกันว่า
อ่ะ ครับ
ทุกครั้งที่เรามีแข่งเนี่ยมันจะชนกับหน้าฝน
อือฮึ
สัก สามสี่ เดือนใช่ไหมครับประเทศไทยเป็นมีฤดูฝนที่ยาวนานพอสมควรแล้วก็
ครับ
ฟุตบอลแข่งในที่โล่งแจ้ง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายสนามก็ไม่มีหลังคา
ครับ
พื้นหญ้าก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าของพวกยุโรปอะไรพวกนี้มันจะทำให้เกิดภาพที่แบบสนามฟุตบอลมีน้ำท่วมขังแฟนบอลต้องตากฝนดูบอลอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นภาพที่ออกมาไม่ดีเท่าไหร่
อือฮึ ครับอือฮึ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นผลพลอยได้คือเราไปเริ่มกันยาเนี่ยเราเตะช่วงปลายฝนละ
อื
แล้วเราก็จะได้ช่วงพฤศจิกธันวามกราที่มันเป็น prime time ของประเทศบ้านเรา
ม อ่า อ่าอากาศดีแฟนบอลก็อากาศเย็นๆสบาย
อากาศดีอากาศหนาวใช่ครับ ใช่ครับทีนี้จะไปไปเที่ยวเชียงใหม่ก็อาจจะไปแวะดูบอลได้ประมาณนี้ครับมันก็เป็นโอกาสที่ที่ในเชิงเอ่อในเชิงของสภาพภูมิประเทศเรานั้นน่าจะเหมาะกับแบบนี้
อืม อือหือ
ในเรื่องอื่นๆก็อาจจะมีอย่างเช่น เอ่อการเปลี่ยนมาอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีตลาดซื้อขายที่ตรงกับสากลมากขึ้น
อือหือ
คือจากเดิมที่เราเราไม่เหมือนกับของยุโรปไม่เหมือนกับของประเทศสากลเนี่ยมันก็ทำให้เราซื้อตัวนักกีฬาต่างๆเนี่ยอาจจะได้เป็นตัวนักกีฬาที่เป็นเกรด C เกรด D ลงมา แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเราไปตรงกันเนี่ยมันอาจจะทำให้สโมสรเนี่ยได้มีทรัพยากรนักกีฬาที่ดีมากขึ้น
อืม อือหือ
เอ่ออยู่ในตลาดที่เป็นสากลแล้วก็แน่นอนครับเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ยมีการแข่งขันที่มีคุณภาพมีนักกีฬาที่แบบฝีมือมากขึ้นตามไปด้วยครับ
คุณภาพมากขึ้น กับการที่มีวิกฤตแบบนี้ผมเชื่อว่าสโมสรก็ต้องมีการปรับตัวพอสมควรนะฮะสำหรับไทยลีกมีการ support แต่ละสโมสรยังไงบ้างอ่ะ
แน่นอนว่าเมื่อโจทย์มาคือเรากำลังจะเลื่อนไปกันยาปรับรูปแบบตารางการแข่งขันฤดูกาลของเราใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะต้องมีการขอนู่นขอนี่จากองค์กรที่เราเราเป็นสมาชิกเขาอยู่ยกตัวอย่างเช่นของ
อือฮึ
ฟีฟ่า นะครับซึ่ง
อือฮึ
ฟีฟ่าเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ในเรื่องของตลาดซื้อขาย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยขอไปว่า จากตอนเมษายนไปจนถึงกันยายนเนี่ยเราอาจจะหยุดประมาณ ห้าถึงหก เดือน
อือฮึ
จะให้สโมสรเนี่ยแบกรับภาระค่าใช้จ่ายนักกีฬาทุกเดือนก็คงไม่ไหวเพราะไม่มีการแข่งขันด้วย
ครับ
เราก็เลยขออนุญาตเขาว่าเราจะขอเปิดตลาดพิเศษได้ไหม
อือฮึ
เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะซื้อขายนักเตะกันได้อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะกลับมาแข่งขัน
อ่า
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเราสามารถ service สโมสรได้
ครับผม
ตัวนี้ก็ได้รับการอนุมัติมาเป็นประเทศแรกๆของโลกเลยนะครับที่มีตลาดซื้อขายเนี่ยสาม
อือฮึ
สามตลาดด้วยกันในฤดูกาลเดียว
อือฮึ
และตอนนี้เนี่ยก็เป็นเป็นรูปแบบการจัดการที่ประเทศอื่นๆก็นำไปทำไปทำตามเราด้วย
ทำตามเราอืม
อันนี้ก็จะเป็นโมเดลหนึ่งที่คิดว่ามีประโยชน์มาก
อือฮึ
กับอีกอันนึงก็คือในภาคฟุตบอลไทยเนี่ยเราไม่ได้แข่งกันแค่ในประเทศใช่ไหมครับมันก็จะมีการแข่งขันเอ่ออย่างยุโรปก็จะมียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แข่งกันระหว่างเยอรมันอิตาลีอะไรพวกนี้ครับในเอเชียก็มีเหมือนกันเราก็จะเรียกว่า
อือฮึ ครับ
AFC แชมเปี้ยนส์ลีกที่แข่งกับจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นออสเตรเลียซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่แข่งขันทุกปี
อือฮึ ครับ
แล้วก็เมื่อเราเลื่อนไปเนี่ยปกติเราจะมีแชมป์ของการจบฤดูกาลเพื่อไปแข่งขันในปีถัดไปแต่เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยเราจะมีแชมป์ไม่ทันละเพราะว่าเราไปจบพฤษภาคมปีหน้า
อือฮึ
เราก็เลยต้องขอเขาเป็นกรณีพิเศษให้ให้เอาผลการแข่งขันครึ่งหนึ่งของฤดูกาลเนี่ยมาเป็นตัวชี้วัดว่าใครจะได้เป็นตัวแทนสโมสรไทยไปแข่งขันใน AFC Champions League ของฤดูกาลหน้าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
solution ที่เราทำไว้และก็แน่นอนครับคือฟุตบอลไทยเราไม่ได้มีแค่นักกีฬาไทยเรามีนักกีฬาต่างชาติไม่ว่าจะเป็นบราซิล
อือฮึ
ญี่ปุ่นหรือแม้แต่ในอาเซียนเองเราก็เป็นชาติแรกๆที่เปิดให้นักให้นักกีฬาอาเซียนเข้ามาแข่งขันในประเทศไทยได้ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์มาเลเซียสิงคโปร์ก็ตามนะครับ
ครับ
หลายๆคนพอเกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ยก็เลือกที่จะกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่ในสถานที่ที่ตัวเองคุ้นเคยมากกว่าแต่ว่า
อืม
สถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมครับประเทศที่เคยถือว่าเป็นประเทศที่ไม่มีโรคระบาดมาตอนนี้อาจจะสถานการณ์แย่กว่าประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางกลับมามันก็อาจจะมีถ้าสโมสรทำกันเองเนี่ยมันก็จะมีความขัดข้องหรืออาจจะดำเนินการยากสักหน่อยสมาคมและไทยลีกก็เลยเป็นศูนย์กลางในการที่จะช่วยประสานระหว่างสโมสรที่แข่งขันในรายการที่เราจัดเนี่ย
อืม อืม อ
กับภาครัฐบาลว่า
ืม
เรามีนักกีฬาต่างชาติที่เอ่อเป็นเหมือนดาราครับเป็นเป็นนักกีฬาที่จะเข้ามามีคนชมเขาเล่นกันเป็นล้านๆคนเนี่ยเขาจะต้องกลับมาภายในวันนี้วันนี้เพื่อมาเป็นสัญลักษณ์ให้กับฟุตบอลไทยใช่ไหมครับทีนี้เราก็เลยเป็นศูนย์กลางตรงนี้แล้วก็ช่วยเหลือณตอนนี้ก็มีทยอยเดินกลับเดินทางกลับเข้ามาบ้างไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเก่าที่เล่นอยู่แล้ว
อืม กลับมา อืม ครับ
หรือจะเป็นนักกีฬาใหม่ที่ที่อย่างที่บอกตอนแรกคือมีตลาดซื้อขายใหม่ก็มีนักกีฬาใหม่เข้ามาด้วยอันนี้ก็คือเริ่มทยอยกำลังกลับเข้ามาทั้งหมดครับ
อืม คิดว่าน่าจะมาครบก่อนที่จะเริ่มเปิดการแข่งขันไหมฮะ
ใช่ครับ เราก็หวังว่ามันจะครบก่อนที่จะเปิดกำหนดการแข่งขันแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยแต่แต่ละประเทศก็มีสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันอย่างบราซิลไม่เคยระบาดตอนแรกเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าหนักมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟล์เที่ยวบินต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เปิดเสรีมากเท่าไหร่อันนี้ก็มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าแต่ละสถานทูตมีนโยบายหรือมีมาตรการในการเดินทางกลับเข้าประเทศไทยยังไงบ้างอันนี้เราก็จะประสานงานกับภาครัฐไปเรื่อยๆครับจนกว่า
ครับ หนักอืม ครับ ดีครับ
นักกีฬาที่ตกค้างทั้งหมดเนี่ยจะกลับเข้ามาได้
ยังไงไทยลีกก็ช่วยเต็มที่
ใช่ครับ
นะครับผม
ในส่วนนี้
ยังไงก็เปิดฤดูกาลกลับมาใหม่ในช่วงกันยายนแน่นอนสำหรับไทยลีกนะครับผม
ครับ
ไทยลีกเองมีการเตรียมงานอะไรบ้างครับก่อนที่จะทำการแข่งขันใหม่
ครับพี่แมทอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของ New Normal กันมาพอสมควรแล้ว
ครับผมมีนโยบายมี social distancing มี
ใช่ครับ
การตรวจโควิดก่อนที่จะก่อนที่นักเตะจะลงแข่งได้ใช่ไหมครับมีอะไรอีกไหมครับ
ครับ ใช่ครับทีนี้ อันนี้เราเราไอเรื่องของนโยบายเมื่อกี้เนี่ยเราพูดในการในมุมมองผู้กำหนดนโยบายใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าไทยลีกเราไม่ได้เป็นคนไปจัดในแต่ละจังหวัดเองแต่เราให้สโมสรเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการเป็นคนจัดการแข่งขันเราจะมีบุคลากรจากส่วนกลางเนี่ยที่เราเรียกว่าผู้ควบคุมการแข่งขันเป็นตัวแทนของสมาคมไปยังแต่ละสนามในทุกๆสัปดาห์คนพวกนี้เนี่ยครับเอ่อเราก็คงไม่ได้คาดหวังให้เขาโยนคู่มือไปแล้วคุณไปทำความเข้าใจเอาเอง
อืม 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 อืม
ไม่งั้นมันก็จะควบคุมมาตรฐานไม่ได้แน่นอนแล้วก็จะเสี่ยงต่อการเป็นจุดแพร่กระจายของเชื้อโรคถ้าทำมาตรฐานได้ไม่ดีอันนี้เราก็จะได้มีการจัดเวิร์กช็อปกันต่อไป
ยาก
ไม่ว่าจะเป็นผู้ควบคุมการแข่งขันเองที่จะต้องให้ความรู้เขาว่า standard ของการจัดการแข่งขันไทยลีกแบบ New Normal ต้องมีอะไรบ้าง
อ่า
หรือสโมสรเนี่ยจะจัดแบบ New Normal เขาจะต้องปฏิบัติอย่างไรแล้วก็เตรียมเตรียมในรายละเอียดแบบไหนอันนี้
อ่า ไปฝึกกันถึงที่เลย
ใช่ครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจัดการแข่งขันที่เราวางแผนว่าจะต้องทำก่อนจะกลับมาแข่งขันครับและในอีกส่วนหนึ่งก็คือ
อืม
ในเรื่องของการออกใบอนุญาตสโมสรฟุตบอลอาชีพไทยเนี่ยคุณจะเล่นได้คุณต้องมีใบอนุญาตที่ออกโดยสมาคมหรือไทยลีก
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเข้าใจว่าแต่ละทีมก็เผชิญปัญหาทางเศรษฐกิจเผชิญในเรื่องของการจัดการแข่งขันเยาวชนมัน ทำไม่ได้เหมือนกับฟุตบอลอาชีพคือการแข่งขันกีฬาทุกอย่าง stop หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยฟุตบอลทีมเยาวชน academy ที่เขามีก็อาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยกเว้นข้อตรงนี้ให้เขาว่าในสถานการณ์ที่โควิดแพร่ระบาดคุณได้รับผลกระทบเรื่องการเงินคุณได้รับผลกระทบเรื่องของจำนวนนักกีฬาเยาวชนที่อยู่ในทีมตรงนี้ก็เราจะยกเว้นไว้ไม่ต้องส่งในปีนี้
อือฮึ สำหรับปีนี้
สำหรับปีปีปีนี้เนี่ยคุณก็ทำเท่าที่ทำไหว
ครับ
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราก็มาว่ากันในเต็มสูบอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของที่เราเตรียมไว้ทั้งในเรื่องของการปฏิบัติการและในเชิงนโยบายด้วย
จากการที่ผมได้คุยกับพวกเขา มันทำให้ผมเข้าใจว่าการตัดสินใจให้ไทยลีกกลับมาเตะในเดือนกันยายนนี้ พวกเขาต้องมั่นใจก่อนว่าฟุตบอลไทยจะอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยที่สุดจากโรคนี้ และพวกเขามีความพยายามในการพลิกวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้เป็นโอกาสครับ ด้วยการเปลี่ยนแปลงปฏิทินลูกหนังแบบข้ามปี เพื่อให้วงการฟุตบอลไทยโดยรวมมีผลกระทบน้อยที่สุด และผ่านสถานการณ์อันยากลำบากครั้งนี้ไปด้วยกัน และนี่คือเหตุผลทั้งหมดที่ไทยลีกของเราจะต้องเปลี่ยนมาแข่งขันแบบปฏิทินข้ามปีเหมือนลีกในยุโรปครับ สำหรับตอนหน้าเราจะมาไขข้อสงสัยในเรื่องราวอะไรบ้าง ติดตามได้กับผมแมทธิวดีนและ ThaiFootballRepublic ครับ สวัสดีครับ